สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้งานบอร์ดรีเลย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นรีเลย์แปดช่องเนาะแล้วก็จะเป็นบอร์ดพวกนี้ด้วยนะครับรีเลย์สี่ช่อง สอง ช่อง แล้วก็สี่ช่องตัวนี้นะครับ คนละบอร์ด ที่เป็น ESP แปดสองหกหก แล้วก็ ESP สามสอง นะครับ ใช้กับ Blynk เวอร์ชันสอง นะครับ มีเพื่อนๆบางท่านที่ต้องการใช้ตัว บอร์ดพวกนี้กับ Blynk เวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ว่าตัวที่ผมเคยทำคลิปไปเป็น Blynk เวอร์ชันเก่านะครับ ที่ผม ตั้งเซิร์ฟเวอร์ไว้แล้วก็ให้เพื่อนๆใช้กันนะครับ แต่บางท่านอยากจะใช้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็ให้ผมทำการลงโค้ด ของเวอร์ชันใหม่ไปให้ด้วยเลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องไปลงโค้ดเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดรีเลย์ธรรมดานะครับ รีเลย์รับได้ สิบ แอมป์นะครับ ก็ Contact เอ็น ซี เอ็น โอ ก็ตามนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยงตัวนี้ได้ตั้งแต่ เจ็ดถึงสามสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ ห้า โวลต์ก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ใครที่นำไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็สามารถต่อจากแบตเตอรี่นะครับ เข้ามาที่ขั้ว กราวแล้วก็ เจ็ดถึงสามสิบ โวลต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค จากนั้นก็ทำการเสียบได้เลยนะครับ เสียบไฟเนาะ เสียบปลั๊กไฟเข้าไปเลยนะครับ เสียบปลั๊กไฟเข้าไปแล้วนะครับ ไฟ power มันจะติด นะครับ ก็ ให้เราทำการ ก็เข้ามาที่ Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi ของมือถือเนาะ แล้วก็ มันจะมี Wi-Fi ชื่อหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า บอร์ดแปด Relay ESP สามสอง นะครับ ก็ ให้ใส่ Password นะครับ Password ก็คือ P A S S W O R D แปดแปด นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับ ใครต้องการ Password เป็นอะไรก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ กด Connect เลยนะครับ จากนั้นพอ Connect เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้เป็นหน้า Wi-Fi Manager ที่ผมเคยทำคลิปไปในหลายๆตัวนะครับ ก็กดที่ Config Wi-Fi ได้เลยนะครับ จากนั้นข้างบนมันจะปรากฏชื่อ Wi-Fi ที่สามารถใช้งานได้นะครับ ในที่นี้ของผมจะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ ผมก็เลือกชื่อที่ผมต้องการนะครับ จากนั้นก็ใส่ password นะครับ พอใส่ password เสร็จก็กด save ได้เลยนะครับ พอกด save แล้วรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ก็ออกจากหน้านี้ไปได้เลยนะครับ จากนั้นที่แอปพลิเคชัน Blynk IoT นะครับ ตัวนี้เป็น Blynk เวอร์ชันใหม่ เพื่อนๆก็เข้ามาที่แอปเลยนะครับ จากนั้นกด Login นะครับ ผมก็ให้เมลให้ password ไปนะครับ ก็ใส่เมลใส่ password ตามที่ผมให้ไปนะครับ ใส่ password เสร็จแล้วนะครับ ก็กด Login ได้เลยนะครับ อ่า มันบอกว่าอีเมลหรือ password ไม่ถูกนะครับ ผมลองเช็คดูก่อนเนาะ แล้วกด Login พอ Login เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ เป็น device ตัวหนึ่งเลยนะครับ อี เอส พี สามสองแปด Relay เนาะ เราก็สามารถกด Control ได้แล้วตอนนี้ เนี่ยครับ ตอนนี้แอปกับบอร์ดก็เชื่อมต่อกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกด off นะ ขึ้นอยู่กับเน็ตนะครับ เน็ตช้าก็มันก็จะช้า แต่ว่าถ้าเน็ตอ่าเน็ตช้ามันก็จะ delay นะครับ ถ้าเน็ตเร็วมันก็จะเร็วหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์แปด Channel แต่ว่ามันจะมีปุ่มให้ ห้า ปุ่ม เนื่องจากว่าถ้าเป็นเวอร์ชันสอง ที่ใช้ฟรีนะครับ มันสามารถสร้าง Virtual Pin ได้แค่ ห้า ตัวนะครับ ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ได้ต้องได้จ่ายตังค์อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้งานเนาะง่ายๆ ใครต้องการตั้งค่าตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ ก็สามารถทำได้โดยนะครับ ไปใช้ Automation นะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์การใช้งาน Automation ให้นะครับ แล้วก็วิธีการนะครับ วิธีการ reset นะครับ ตัวนี้ผมจะให้ jumper ไปด้วยนะครับ วิธีการ reset เมื่อเราต้องการนำบอร์ดนี้ไปใช้กับ Wi-Fi ตัวอื่น เหมือนกับว่าเราต้องการ reset Wi-Fi นั่นแหละนะครับ เราก็ทำอย่างนี้นะครับนำ jumper นะครับมา มาใส่ขานี้นะครับ มุมริมสุดตรงนี้นะครับปึ๊บใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด reset นะครับพอกด reset เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็เอาออก เรามาที่มือถือเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ อลองมาที่ Wi-Fi เนาะ Wi-Fi มันก็จะขึ้นตัว อี เอส พี สามสอง แปด Relay เหมือนขึ้นมาเหมือนตอนแรกนะครับ คือตัวนี้บอร์ดแปด Relay อี เอส พี สามสอง เราก็สามารถนำบอร์ดนี้นะครับ ไปใช้ที่ Wi-Fi ตัวอื่นได้แล้วนะครับ ไปตั้งค่าอะไรเหมือนเดิม เข้าใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจนะครับ แล้วก็สั่งซื้อไปใช้งานนะครับ อันนี้ผมมีบอร์ดที่เป็น สี่ Channel นะครับ สี่ Channel อี เอส พี สามสอง แล้วก็ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ แล้วก็มีตัว สอง Channel นะครับ ตัวนี้ถ้าสนใจตัวไหนก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใครต้องการใช้เป็น Blynk เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเก่านะครับ ผมก็สามารถทำให้ได้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ